กลัวพวกเขมร
กลัวพวกเขมรใช่ไหมตอนนี้มันน่ากลัวมากเลย
เรื่องประเทศไทยเรากลัวที่สุดเลย ยายเก็บเสื้อผ้าไว้แล้ว
ต้องเตรียมตัว
เตรียมตัวให้พร้อม
เพราะว่าอยู่บ้านมันเหงาครับ
อยู่บ้านมันเหงา
มีสาวด้วยครับ
ต้องมีสาว เราไม่
ไม่เราต้องสวยทั้งหมดเลยลูกสาว ไม่ว่าจะหันหน้าหรือหันหลังใช่ไหมคะ เรามั่นใจค่ะ
เทปแรกก็บุกป่ากันเลยนะคนดู รวยคุยวันนี้ครับพาคุณคนดูนะครับมาบ้านโคกตาสิงห์นะครับผมเขามีลำธารน้ำตกนะครับก็จะมาเปิดคลิปแรกกันนะครับผม รวยคุยนะครับกับผมพุดจีบ นะ ภารกิจของผมก็คือจะพาคุณคนดูนะฮะไป เดินตามชุมชนสถานที่ต่างๆนะครับผม แล้วก็ ปัญหาของเราก็คือถ้าเราไม่ใช่คนดังไม่ใช่ดาราจะมีคนอยากคุยกับเราหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราไปสัมผัสกับคนที่บ้านโคกตาสิงห์ ตำบลสวายจีกนะครับผมอำเภอเมืองบุรีรัมย์กันนะครับว่า ความฝันของเขาเหล่านี้นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เรามาสัมผัส บรรยากาศไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ รวยคุยครับ แม่ชื่ออะไรครับ
แม่สำเริง
คุณแม่สำเริง
ยายก็ครับแต่ก่อนยายมาตกปลาคือกันตกคนเดียว
อ๋อ
หาใส่ปลาซีปลาใดใส่กุ้งใส่อะไรกินเอง
ครับอันนี้ออกมาตรงนี้ตั้งแต่กี่โมงครับออกมาเริ่มหาตั้งแต่กี่โมง5 โมงเช้า
จ้า
แล้วนี่ก็จะกลับแล้ว
รอร้านลงยายลง
หลง
ยายก็มาแถวนี้ยายจำตรงนี้ได้ยายก็มาขอร้านมันอยู่ข้างในนู้นได้หลายเห็นแล้วเอาพาขึ้นป้าร้านด้วย
เธอดูสินี่ยาย แล้วยายกินอะไรล่ะ
ยายอิ่มแล้วยายกินหมด3 ลูกแล้ว2 ลูกแล้ว
ขอบคุณครับที่กินแล้วนี่เธอชอบ
ห่อข้าวมากินด้วยใช่ไหม
โอ้เอาล้างก่อนลูกอ่ะล้างน้ำเยอะแยะเลย
ขอบคุณมากๆเลยคุณยายสำเริงเนาะ
ได้
มันขับรถเครื่องเข้าไปได้นะโต
เขาขับไปได้แต่ว่าทางมันเป็นหินแบบนี้
เป็นหินมันขับเร็วเดี๋ยวมันรู้เลย
<laughs> เขาเป็นคนที่นี่เขาก็รู้จักทางเนาะ
ไม่รู้หรอกเด็กน้อยมันซิ่ง
ใช่ไหม
ก็มันตายตรงนี้คนหนึ่ง
จริงเหรอ
มันเป็นยังไงอะยายมันซิ่งเหรอ
มันไม่หรอกมันจมน้ำตาย
อ๋อมาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำที่เขาขังเนี่ย
ครับ
เขาน้ำเยอะมันมาเล่นคนเดียวมันก็จม
แถวนี้น้ำท่วมไหมยาย
ท่วมนะแต่ถ้ามันพ้นเร็วมันก็ท่วมมาถึงนี่
อ๋อ
แต่เขาปลาเยอะในแถวนี้
ครับ ขอถามคุณยายคำถามหนึ่งนะครับว่าคุณยายไม่อยากให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตมากที่สุด
คือ
คิดว่ากลัวอะไรที่สุดกลัวอะไรที่จะเกิดในชีวิตเรามากที่สุด
กลัวพวกเขมร
กลัวพวกเขมรใช่ไหมตอนนี้มันน่ากลัวมากเลยเนาะยายเนาะ
ไทยเรากลัวที่สุดเลยยายเก็บเสื้อผ้าไว้แล้ว
<laughs> ต้องเตรียมตัวให้พร้อมใช่ไหมยายเนาะ นะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมถ้าไปก็ไปกับเขาเลย
เนาะ เราต้องปลอดภัย
ชีวิตเราคือว่าแก่แล้วเราก็อยากอยู่กับลูกกับหลาน
ครับผม
อยากได้ไม่อยากให้รบกันน่ะให้อยู่
ตอนนี้ลูกหลานก็อยู่กับยายหมดทุกคนไหมครับหรือว่าไปอยู่ไปหาทำงาน
ยายนอนคนเดียวดิ
หรอ
คนเดียว
ครับผม
เราก็นอนคนเดียว
เหงาไหมเหงาไหม
ไม่ก็เหงาแล้วก็
มีหลานไหมหลานก็อยู่ด้วย
มีน้อง
<laughs> โอเคคุณยายชื่ออะไรนะครับ
ยายสำเริง
คุณยายสำเริงนะครับผมชื่อพุทธจีบนะครับ ขอบคุณที่คุยด้วยวันนี้ ไปละครับขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณชมพู่
ไปต่อครับผม
โตมาแล้ว
วันนี้มีวัยรุ่นมาเยอะมากเลยนะครับ เด็กๆลำธารเข้าไปไกลไหมครับ
ไกลอยู่ครับไกลอยู่
ประมาณ
ถ้ามีมอไซค์ก็ขับมอไซค์ไปก็ดี
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ไปก็ได้แต่ว่า
ถ้าเดินไปมันก็ไกล
เดินไปประมาณสักเกือบ
กิโล
ครับ
มันหลายโล
หลายโลเลยเหรอเอาไงหรือว่า
2-3
ประมาณ
จะเดินหรือว่าจะขี่รถ
2-3 โล
เดิน
ถ้าเอา
3 โลเลยเหรอ
ไม่ประมาณ 2-3 โล
โอเค
บรรยากาศก็ดีนะครับ
ได้โอเคขอบคุณครับครับผม
เจอกัน
ครับนี่เด็กๆน่ารัก
ไม่ต้องไปถามตรงนู้นอีก
ไหนสวัสดีครับ
ได้ไหมครับ
นี่เรามาเจอ
ได้ไหม
ชาวบ้านหาของป่านะครับเดี๋ยวแวะคุยกันหน่อย
ตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่
เพิ่งกลับมาค่ะ
อ๋อเพิ่งกลับมาได้เยอะไหมครับวันนี้
ได้วันนี้มา5 โมงเช้าแล้วค่ะก็ตอนที่เห็นพี่เดินลงไปอ่ะ
อืม
นี่ครั้งแรก
เมื่อเช้าอะค่ะได้มาไหม
ไม่มาไม่ได้มา
ค่ะงั้นจำผิด
อันนี้เราเก็บไปขายหรือว่าเราไปทำกินอย่างเดียวครับ
ก็ถ้าเกิดมีคนขอซื้อก็ขายให้เขาบ้าง
อ๋อ
ส่วนมากก็จะเก็บไว้ในตู้เย็น แล้วบางทีเขาไม่มีกินอย่างนี้เขาก็จะมาหาซื้อที่เราแช่เอาไว้อะค่ะ
ครับ
ก็ปล่อยขายให้เขา
แล้วปกตินี่ทำอะไรกันนะครับ
อ๋อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
แต่แบบนี้เราออกมาหากันบ่อยไหมครับมาประจำไหม
มาประจำค่ะ
อ๋อ
ทุกวันเลยค่ะคือจะมาพูดง่ายๆคือตัวเองจะมาหาคอนเทนต์นะคะ
อ๋อ
ก็คือจะเข้าป่าก็จะมาถ่ายรูป เป็นบรรยากาศอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับเห็ดกับอะไรลงไปของช่องของตัวเองอะ ของส้มจริงๆก็สมฤทัยวงเวียน
สมฤทัยวงเวียน นะครับผมอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะทุกคนนะ โอเค ขอบคุณพี่น้อยกับพี่ส้มนะครับผมชื่อพุทธจีบ นะครับผม ขอบคุณที่คุยด้วยครับ ขอบคุณครับ วันนี้คนมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมากเลยนะครับ พี่น้อง เนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมที่นี่เรามากันเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่มาอยู่บุรีรัมย์ เขาชื่อว่าอะไรนะเธอ
ธารน้ำตกโคกตาสิงห์
ธารน้ำตกโคกตาสิงห์ เด็กวัยรุ่นเยอะมากนะครับไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามา เล่นน้ำมาท่องเที่ยวกันเยอะแล้วก็เจอคนออกมาหาของป่าแล้วก็หาเห็ดกันเยอะมากเลยครับคุณคนดู
โอ้ยตรงนี้รถเยอะ
เส้นทางน้องๆบอกว่า น่าจะเดินเข้าไปประมาณ 2-3 กิโลเมตรแหละ ก็จะมี รถจอด ตามรายทางเรื่อยๆเนาะเพราะว่าพอเราเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเส้นทางมันก็จะประมาณอย่างเงี้ยฮะ
สรุป
มันก็จะเข้าค่อนข้างยากหน่อย ก็จอดแล้วเดินเข้าไปน่าจะดีกว่าน้องๆว่านะครับ น้องๆว่านะ <laughs> นะฮะตอนนี้ช่วงเวลาประมาณ3 โมงบ่าย3 โมงใกล้จะครึ่งแล้วคนก็เริ่มกลับ กันแล้วก็มีแล้วก็คนที่เดินทางมาใหม่กันก็มีนะฮะ ไปได้ไหม ทางมันเป็นอย่างนี้ฮะทุกคน สวัสดีครับ กลับกันแล้วเหรอครับ
กลับแล้วครับ
มากันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
แต่บ่ายครับบ่าย 1ครับ
โอ้ข้างในคนเยอะไหมครับ
เยอะครับ
เดินเข้าไปอีกไกลไหม
อีกไกลครับ
เราไปถึงค่ำพอดีไหมเนี่ย ไป เนี่ยครับก็อาจจะต้องลัดเลาะกันนิดนึง นะครับผมวันนี้เป็น EP แรกแล้วกันเนาะไม่ได้ตั้งใจออกมาครับ แต่ว่าก็ไหนๆออกมาแล้วก็ถ้ามีคนเยอะเราก็ มาดูกันนะครับภารกิจของ พุดจีบก็คือ มาเดิน ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็ มาดูกันว่า จะมีใครคุยกับเราไหม นะครับ มีน้องๆเดินมา
แค่ทีพาทรมานนั่นเห็นทีบอกมา
เรากลายเป็นนักท่องเที่ยวไปแล้ววันนี้ <laughs> นะครับ ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่ดาราเราไม่ใช่
ใช่
คนดังก็ยังมีคนคุยกับเราอยู่นะ
ใช่ค่ะ
นะครับเราไม่ได้น่ากลัวเกินไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ก็จะมี คนเข้าออกเข้าออกอยู่เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงเกือบจะครึ่งแล้ว แต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่ ก็มีป่าค่อนข้างสมบูรณ์เนาะ ทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน ละแวกนี้เนี่ยเขาได้มี อาชีพนะฮะได้เข้ามาเก็บของป่า แล้วก็มีอาหาร กินกันเนาะ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนธารน้ำที่ไหลลงจากเขาเนินเขานะครับแล้วก็ลงมาสู่อ่างเก็บน้ำ โคกตาสิงห์ นะครับ ประมาณนี้คนมาเล่นน้ำกันเยอะแยะมากมาย เราไปดูข้างในกันเห็นน้องๆเดินออกมาจากข้างใน ข้างในมีอะไรครับ
ข้างในไม่ค่อยมีอะไรเลยพี่
จริงเหรอ
มันจะไปสุดตรงแถวๆคนที่เล่นเยอะตรงนั้นพี่
อ๋อมีข้างในก็มีคนเล่นอีก
มีอยู่ครับพี่
โอเคขอบคุณครับ
ผมโดนหลอกว่าข้างบนมีเซเว่นอ่ะ ไปตั้งนานไม่เจอ
โอ้เดี๋ยวพี่ลองขึ้นไปดูก่อนเผื่อมันมีจริง
อันนี้มีเพชรดิพก
ซื้อของให้นะพี่
ดูก่อน
แต่ที่แน่ๆ content creator เยอะมาก
โอ้ฉันว่าไปชายทะเลกัน
อ๋อข้างบนนี้ มันจะเป็นเหมือนจุดต้นน้ำ ข้างบนนี่ตรงเนี้ย
สวยมากเลยจ้าลูกสาว สุดชีวิตค่ะ
ปวดขามากเลยนะ
ใช่ คือแบบ ยอมสุดชีวิตมาถ่ายกันในป่ากันเลยยุงไม่กัด ยุงไม่กัดเลยเนาะ ใช่ไหม
สวยเหมือนหญิงลีเลยอ่ะ
จริงนี่คือ ที่มาอยู่ที่ ภาคอีสานนี่เพิ่งเคยมาตรงนี้แหละ
คนที่ไหนคะ
นครศรีธรรมราช
คนใต้
คนใต้
ถึงอะทางใต้อะ มันจะมีเยอะไง น้ำตกอะไรอย่างนี้มีเยอะ เยอะมาก เออนั่นแหละพี่ว่าทำไมคนมารวม คนบุรีรัมย์คือมารวมอยู่ตรงนี้หมด แล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆกันใช่ไหมออกมาสวยไหมรูปสวยไหม
สวยสวยทุกรูป
ถ้าหันหลังอะสวย
ไม่เราต้องสวยทั้งหมดเลยลูกสาวไม่ว่าจะหันหน้าหรือหันหลังใช่ไหมคะเรามั่นใจค่ะ
ไปได้อยู่นะ โอ้มันเป็นทานน้ำแบบนี้เข้าไปได้อีก นะครับ เดินกันหน่อยเดินกันหน่อย
อุ้ย หนาวหรือเปล่าลูกเด็ก หนาวไหม
หนาว
หนาว
<laughs> ชื่ออะไรครับ ชื่อน้องปังปอน
หนาวหนาวแต่ชอบมันแหละ
คนนู้นชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแป้งค่ะ
ชื่อน้องแป้ง
น้องแป้ง
รูปหล่อ
โอ้ยตรงนู้นก็เป็น
โอเคอ้าวมาอีกหนึ่งคนนี่ตรงนี้
คนนี้ค่ะ
สวัสดีครับระวังลื่นนะลูก
สวัสดีค่ะลูก
คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
มุกค่ะ
น้องมุก
เห็นไหมเนี่ย
ระวังลื่นนะ
น่ารักมากเลยพูดคะขาเรียบร้อยเห็นไหมอะลูก
นี่ เรียนที่ไหนเนี่ย
เซสลีอนุสรณ์ค่ะ
ว้าพูดเพราะพูดเพราะด้วย
อะไรนะคะ แสนสิริ
อนุสรณ์
แสนสิริอนุสรณ์ค่ะน่ารักมากเลยลูกพูดคะขาเรียบร้อยนะลูก
อนุสรณ์ นี่ อันนี้เรียนที่เดียวกันหมดเลยไหมโอ้
เราเป็นเด็กเราต้องพูดค่ะขาน่ารักมากเลยลูก
เก่งเก่ง <laughs> อันนี้เป็น
แม่ไหม
เป็นแม่
อ๋อเป็นแม่ของน้องมุก
ใช่น้องมุกน่ารักมากเลยลูกพูดคะขาเรียบร้อยเลย
นะครับ <laughs> ขอคุยกับคุณแม่หน่อยสิ
น่ารักมากเลยน่ารักใช่ไหมลูก
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
เมย์คุณแม่เมย์อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
25ค่ะ
25ยังเป็นคุณแม่วัยรุ่นอยู่เลย นะครับเป็นยังไงบ้างเลี้ยงลูกตัวน้อย
มีความสุขอยู่ค่ะ
ๆมีความสุขแล้วปกติเราทำอะไรอะครับ
ทำงานค่ะ
ทำงานอันนี้ก็เป็นวันหยุดอ๋อ
ค่ะวันนี้วันหยุด ใช่ค่ะ
ทำโรงงานเหรอฮะ
ทำร้านไก่ย่างสีดาค่ะร้านอาหาร
อันนั้นคือแฟนเหรอ
ใช่ค่ะ
คนนู้นคือแฟนนะฮะ
สวัสดีจ้า เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> คนนู้นคือแฟนคนนู้นคือแฟน
เลี้ยงลูกเห็นไหมลูกก็พูดค่ะ
พูดเพราะพูดเพราะ ดีมาก
มีเลิก
น้าเป็นครูเหมือนกันลูกเห็นไหมน้าชอบมากเลยสำหรับเด็กที่พูด
<laughs>
ค่ะค่ะ
อะไรทำให้เรามีความสุขทุกวันนี้
ลูกค่ะ
ลูก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เพื่อลูกกันแหละเนาะ
ใช่ค่ะ
มีลูกแล้วก็ต้องดูแลลูกให้ดี นะครับผมเป็นคนที่นี่เลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
คนบุรีรัมย์เนาะ นะครับอยู่ที่นี่มากันตั้งแต่เกิดแล้วเราเคยไปอยู่ที่อื่นไหม
ไม่เคยค่ะ
เราก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้เลย เราทำงานโรงงานเหรอฮะ
ไม่ค่ะร้านอาหารค่ะ
อ๋อเป็นร้านอาหาร แล้วช่วงที่เวลาเราไปทำงานเราแฟนก็ไปทำงานด้วยกันไหม
ใช่ค่ะเป็น
อ๋อ
ทำงานคนละที่ค่ะ
อ๋อทำงานคนละที่ เวลาที่ไปทำงานเราไปทำงานเวลาเดียวกันไหม
เวลาเดียวกัน
อ๋อแล้วใครดูลูกให้อะครับ
อยู่กับหลาน
อืม ขออีกคำถามหนึ่ง เรากลัวอะไรที่ ไม่กลัวอะไรดีกว่า เราไม่อยากให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราดีกว่า คิดว่าไม่อยากให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราที่สุด
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เนาะตอนนี้เรายังไม่รู้เนาะ
ใช่ค่ะ
อนาคตค่อยว่ากันอีกที นะครับขอบคุณน้องเมย์นะครับขอบคุณที่คุยกันนะครับพี่ชื่อพุทธจีบ นะครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไป ทางนี้เดินไปได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะคะถ้าทางเนี้ยได้อยู่ทางนั้นจะมีคนอยู่
ถ้าเข้าไปทางนี้กัน โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ที่ขับรถมามันก็ไม่ไหวนะ
เออ
สู้ครับพี่ข้างหน้ามีเซเว่น
ครับผม ข้างหน้ามีเซเว่น
นางแบบเยอะมากเลยนะที่นี่นะ
ไปแล้ว
มาที่นี่ต้นมงแถวต้นมงต้นไม้ก็เยอะหมดเลยนางแบบ
<laughs> ไปไหนกันกลับแล้วเหรอ ยังครับ รอเพื่อนเพิ่งมาเหรอครับ โอเคครับ YouTube ครับ
ช่องไหนครับ
พิมพ์ว่าพุดจีบครับภาษาไทย ครับ ธรรมชาติรออยู่นะ เขาเขียนป้ายไว้ตรงนั้นฮะ <laughs> ออกทีวีนะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เห็นหนูด้วยอะลงไปคุยดีกว่า
สวยมากมันมีนางแบบเต็มไปหมดเลยวันนี้
น้องบอกว่าให้เห็นหนูด้วยอ่ะเดี๋ยวลงมาคุยกับน้องหน่อย
นางแบบเต็มไปหมดเลย
เอาให้เห็นหนูด้วยนี่กล้องมาแล้ว
ใช่กล้องมาแล้ว
มาคุยกับน้องนี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากในเมืองค่ะ
โอ้มาไกลขนาดนี้เลย
สวยมากเลย
<laughs> แสดงว่าปกติมาที่นี่กันบ่อยไหมฮะ
มาครั้งแรกค่ะ
จริงเหรอมาครั้งแรก
เห็นในคลิปก็เคยมา
นะครับชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์น
อิมค่ะ
น้องอิมสวยมาก คนนี้ชื่ออะไร น้องฟุ๊กคนนู้นน่ะ อะไรนะ ปอนน้องปอนนะครับผมโอเค
แต่รู้ไหมพี่ประทับใจอะไรมากมาที่นี่นางแบบเยอะมาก ใส่
มีแต่คนสวยๆนะ
เลยยืนอยู่กลางแบบอย่างเงี้ย สวยทุกคนเลยนางแบบ
โอเคขอบคุณที่คุยนะครับ
น้องเฟิร์นสวยมากเลยจ้ะ
สวยทุกคนสวยทุกคน
นางงามเลย
นู่นค่ะข้างบนนู่นด้วยค่ะ
เอายังมีออกมาจากป่าอีกตรงนู้น
แล้วเยอะแยะหมดเลย
พี่มีดออกทีวีเลยนะ
เสือดัง
คุณก็คนนึงอีก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทีครับ
ชื่อน้องที
ครับ
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนอยู่บ้านยางครับ
บ้านยาง ปกติมาที่นี่กันบ่อยไหม
มาบ่อยครับแต่ว่าเวลาหน้าฝนครับ
แล้วปกติหน้าฝนแถวเนี้ยน้ำท่วมไหม
ก็ถ้าแบบว่าฝนตกแรงๆก็เยอะกว่านี้ครับ
อ๋อ ที่ว่ามาที่นี่เรามีความสุขไหม
มีครับ
มีความสุข
เพราะว่าอยู่บ้านมันเหงาครับ
อยู่บ้านมันเหงา มาที่นี่ทำไมเราถึงมีความสุขอ่ะ
ได้เดินป่าครับ
ได้เดินป่า
มีก็มีสาวด้วยครับ
แล้วมีสาว เราไม่มีความสุขมากกว่าอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับอยู่บ้านมันเหงาครับ
แล้ว อีกคำถามหนึ่ง เรื่องอะไรที่เราไม่อยากให้มันเกิดในชีวิตเรามากที่สุด เรากลัวอะไรที่จะเกิดกับชีวิตเรามากที่สุด
อ๋อกลัว
ไปทางไหนวะเนี่ย
สิ่งลึกลับครับ
ขึ้นนี่เหรอ
ครับผม กลัวสิ่งที่มองไม่เห็นครับ
กลัวสิ่งที่มองไม่เห็นแสดงว่าเรากลัวความมืดปะ
ใช่ครับประมาณนั้น
หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนี่หมายถึงว่าอะไรอะ
ก็คือเรามาที่เขา คือแบบเราก็ไม่อยากลบหลู่
อ๋อหมายถึงเป็นพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้
อันนี้พี่มานานยังครับ
ก็น่าจะมาพร้อมพวกเราแหละมั้ง
แต่ว่าผมมาครั้งรอบแรกก็ประมาณ10 โมงครับแล้วก็กลับบ้าน
อ๋อมารอบนึงแล้วก็ออกมาอีก
ครับผม
นี่
ตอนเช้าผมมา2 คนครับ
ขอมา2 คน อันนี้เราเพื่อนกลุ่มเดียวกันหมดเลยมา
ครับอยู่
บ้านเดียวกันหมดเลย
ครับ
เดี๋ยวพี่ขอถามอีกคำถามหนึ่งก่อน
ครับผม
เรามีอะไรที่เป็นความฝันสูงสุดในชีวิต
อยากถูกลอตเตอรี่ครับ
อยากถูกลอตเตอรี่
ครับผม
แล้วเราซื้อลอตเตอรี่มั้งไหม
มีแต่แม่ซื้อครับ
แม่เป็นคนซื้อเราเป็นคนชี้ทาง
ครับผม
แล้วเราก็มีความคาดหวังทุกงวด
ครับแล้วก็ไม่เคยถูกครับ
ไม่เคยถูก ยังไม่เคยถูกเลย
ยังเลยครับ
โอเค นะครับผมขอบคุณที่คุยกันขอบคุณครับผมพี่ชื่อพุทธจีบนะครับ
ครับ
ตามไปดูในช่อง
โอเคครับ
ครับ ตรงนี้มันน่าจะใกล้สุดเส้นทางแล้วละมั้ง มาเจอ <laughs> หนุ่มๆที่นี่ นะครับ
น่าจะ
สุดหรือยังครับ มันสุดทางหรือยังครับ ไปได้อีกเหรอ ตายแล้ว อ่ะไหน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 ก็จอดคุยแล้ว คุยกับรูปหล่อหน่อยดีกว่า มาคุยกับพี่หน่อยมา ชื่ออะไรเนี่ย ฮะ แท็ก ชื่อน้องแท็ก คนเนี้ย น้องฟิล์ม คนนู้นชื่ออะไรอ่ะ
พี่บูครับ
ชื่อบลู น้องบลูคนเนี้ย ครับคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปันครับ
ปัน ปั้น ปั้น เป็นคนที่นี่กันเลยไหมครับ
มาจากบ้านยางครับ
มาจากบ้านยาง
อ๋อบ้านยาง จากที่นี่ประมาณกี่กิโลเมตร
ไกลอยู่ครับ
ก็ไกลอยู่ครับ
เกือบ30
แล้วเรารู้ได้ไงว่ามีที่นี่อะครับ
ก็ ผู้พี่เคยพามาครับ
อ๋อเราเคยมากันแล้ว นานหรือยังครั้งล่าสุด
นานแล้วครับ
นานแล้ว <laughs> แล้ววันนี้คิดยังไงถึงอยากมา
ร้อน
ร้อน มันมีแหล่งน้ำที่นี่ที่เดียวเหรอครับที่เขามาเล่นน้ำกัน
มันมีหลายที่ครับ
อ๋อ แล้วนี่มากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อกี้
โอ้เพิ่งมาเมื่อกี้มาพร้อมเราแหละเนาะ
ที่พวกพี่มาถามผมอ่ะ
<laughs> แล้วจะกลับกันกี่โมงเนี่ย
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เหมือนกันเอาให้สบายใจก่อนใช่ไหม <laughs> แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย น้ำสมุนไพร กินแล้วอารมณ์ดี ใช่ไหม <laughs> นะครับขอบคุณที่คุยกันนะครับพี่ชื่อพุดจีบนะครับถ้าอยากเห็นตัวเองใน YouTube พิมพ์คำว่าพุดจีบ ครับผม ไปละ ครับผม ไปละ ครับผม ครับสวัสดีครับ ครับผมรวยคุยวันนี้นะครับก็พาคุณคนดูมาสัมผัสความสนุกสนานความเป็นกันเองนะครับของชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอำเภอเมืองนะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นตำบลสวายจีกอยู่ในเขตตำบลสวายจีกนะ ความสุขของพวกเขาก็คือการได้มาพักผ่อนนะครับผมแล้วก็ได้คุยกับน้องๆนะครับผมหลายๆคนนะครับก็ ผู้คนที่นี่ สดใสดี <laughs> ผู้คนที่นี่มีน้ำใจนะครับผู้คนที่นี่เป็นคนใจดีแล้วก็อัธยาศัยดีกันทุกคนเลยน่ารักกันทุกคนเลยนะครับผม คลิปแรกถือว่าประสบความสำเร็จเนาะถึงเราไม่ใช่ดาราถึงเราไม่ใช่คนดังคนไทยใจดีครับทุกคนมีเรื่องรวยคุยกับเรา เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมรวยคุยกับผมพุดจีบสวัสดีครับ